คน คนเด็ก ได้ที่ โอ้ย คือสิแล้วท่านผู้ชม ควัน ควันเยอะเลย สวัสดีท่านผู้ชมที่มารับชมไลฟ์สดทาง YouTube ของช่องบุญมา Channel เช้านี้ก็ไลฟ์สด ตื่นเช้าเข้าครัวเช่นเคยครับท่านผู้ชม นึ่งข้าว นึ่งข้าวแต่เช้า อันนี้ก็กินกาแฟแต่เช้า เพื่อความฮึกเหิม กระตุ้นต่อมร่างกายให้ความขยัน เพิ่มความขยันขึ้นไปอีก ขม กาแฟท่านผู้ชม ขม ขมมากกาแฟ บ่ได้ใส่น้ำตาล คันแม่นเหล้าขาวก็กินแบบเพียวๆ นั่นแหละ กาแฟก็กินเพียวๆ คือกัน กินไม่ใส่น้ำตาลท่านผู้ชมเอ้ย ยังควันบ่ทันเซาอยู่ นึ่งข้าวแล้วแต่เช้า สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดทาง YouTube ของช่องบุญมา Channel เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ เป็นกำลังใจช่องน้อยๆ <laughs> กำลังหัดเฮ็ดซื่อๆ ดอกท่านผู้ชมเอ้ย กินกาแฟแต่เช้าครับ กาแฟไม่ใส่น้ำตาลเพื่อสุขภาพร่างกาย ซุมื้อนี้คนไทย โดยเฉพาะคนอีสานเรา ไปโรงบาลนี่เต็มอยู่ บ่ว่าแต่โรงบาลไหน เบาหวาน เบาหวานความดัน ทุกศูนย์รวมโรค เพราะว่ากินบ่ระมัดระวังนะ ทำอาหารก็ใส่น้ำตาล กินกาแฟก็ใส่น้ำตาล ตำส้มตำ โอ้ สารพัดขาดน้ำตาลบ่ได้คนเราทำกับข้าว ใส่น้ำตาล มื้อหนึ่งกินน้ำตาลไปบ่แม่นน้อย บ่เป็นจั่งใดดอกเบาหวาน เพิ่มแต่น้ำตาลให้เลือดอยู่ บ่มากอะ เบิ่งหม้อข้าวก่อน เบิ่งข้าวเย็นก่อน ข้าวเย็นแต่มื้อวาน มันได้อุ่นบ่ สายเล่นปืนจง โอ้ย มีแต่ข้าวก่ำท่านผู้ชม ข้าวก่ำหรือว่าข้าวเหนียวดำ ข้าวเย็น มันสิอุ่นใส่กันเนาะกับข้าวขาวเนาะ ก็อยู่คนละส่วนคือเก่าหรอกว่าเฮาใส่นี่เนาะ ข้าวก่ำเนี่ยก็จะอยู่ข้างบน ข้าวขาวก็อยู่ข้างล่าง เวลาเราทิกขึ้นมามันก็ข้าวก่ำก็ไปอยู่ข้างล่าง อยู่คนละส่วนกันอุ่นใส่กันนี่แหละ ง่ายดี ไปข้างคนละเทื่อก็ประหยัดไฟ ใส่กันเด้อ เวลาเขาสุกมันก็อยู่คนละส่วนนี่ดอกปนก็สิปนนิดๆ มีคอมเมนต์มีแชทสดเข้ามาอยู่บ่ ผู้ใด มีหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวไปขอแว่นขออนุญาตไปใส่แว่นหน่อยครับ มองบ่เห็น เห็นอยู่อันตัวใหญ่ๆน้อยๆแนมบ่เห็นน่ะ เห็นพอลางๆ ชึบ มาแล้ว <laughs> ตัวช่วยในการมองเห็น เอ้าผู้ใดได้เบิ่งเนาะ @WGR ข้อความถูกถอนเอาคือว่าซั่นดิ ข้อความถูกถอนสงสัย เขาจะแชทมาบ่สุภาพ หน้าตาก็คือคนฝรั่งนี่นะ @WGR ข้อความถูกถอน กิจกรรม มาถอนไปว่าสิอ่านนี่ก็บ่ได้อ่านโอ้ยว่าเขาเว้าหยัง แชทสดเข้ามาเลยครับนะ <laughs> ลองแชทเบิ่งความสด <coughs> ขออภัย <coughs> ลองแชทเข้ามาเบิ่งดูผม เห็นแชทสดขึ้นบ่ ผมไลฟ์ยามไหนนี่ มีตั้งแต่ เขาระงับข้อความการแชท ทั้งที่ผมบ่ได้เว้าหยัง เขาแชทเข้ามาคนเบิ่งแชทเข้ามา แต่ว่าเขาระงับไว้ <coughs> ว่าอีหยัง <coughs> ถอดก่อน ใส่โดนบ่ได้ แฮงตาลายอะใส่โดน ใส่อันนี้ช่วงนาที 2 นาทีได้อยู่ <coughs> เดี๋ยวสิเย็นก่อน กินบ่แซ่บ กินกาแฟเย็น กินตอนอุ่นๆ นี่แหละ ยังไม่มี แซ่บสดยังไม่มี ขมดี สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดทางยูทูบของช่องบุญมา Channel ไลฟ์สดจากอำนาจเจริญครับ อำเภอชนุมาน อำเภอที่ติดเขตฝั่งโขง ติดเขตประเทศลาว เพื่อนบ้านเฮานี่แหละ สปป.ลาว ประเทศเพื่อนบ้านเรา แม่น้ำโขงก็ห่างกันบ่ไกล บ่ได้ เป็นจังหวัดที่บ่ได้ติดเขตประเทศกัมพูชา เนี่ย ประเทศนี่แหละเว้ย กัมพูชาเนาะ กัมพูชานี่มีอุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว อิหยังวะ จันทบุรีบ่ จันทบุรี ตราด ครอบคลุมพื้นที่หลายจังหวัดอยู่ โดยเฉพาะอีสานใต้ ที่เขตเขมร เมื่อวานนี่ก็ตึงเครียดใส่กันอยู่ เมื่อวานผมเบิ่งข่าว เอา ก็ดีขนาดประเทศเพื่อนบ้านเฮา <laughs> ขนกองทัพมาตึงเครียดอยู่เขตแนวชายแดน <laughs> เตรียมพร้อมพุ้นละ <laughs> เจรจากันก็บ่ยุติจักเทื่อ ส่ำกับ <laughs> ประเทศใหญ่ๆ หั้นแหละ รัสเซียกับยูเครนเจรจากันก็บ่จบจักเทื่อ 4 ปีละ รัสเซียกับยูเครน ยักษ์กับมนุษย์ เว้าง่ายไปเทียบ <laughs> รัสเซียตัวบักใหญ่ เว้าง่าย คนละไซส์เลยนะ สู้กัน ก็ได้ก็ 4 ปีละ ยืดเยื้อขนาด ของเฮายังสูสีนะ สูสี ไทยกับเขมร มื้อนี้บ่ได้อาหารไปให้ลูกน้องอยู่เถียงเลยมื้อนี้ท่านผู้ชมเอ้ย ออกไปนาเช้าๆ นี่ไม่มีอาหารมาให้เขากินเลย สุนัขเลี้ยงไว้อยู่เถียงประมาณ บ่ประมาณดอก ห้าโตแล้ว แต่ก่อน 10 โต ตายไป ตายไป แค่โตสองโต ขาดสารอาหาร เหลือห้าโตแล้วนี่ หาข้าวเย็นก็บ่มี ไปเขากินอยู่เถียง ตื่นเช้าครอบครัวครับท่านผู้ชม สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดทาง YouTube ของช่องบุญมา Channel ไลฟ์สดจากอำนาจเจริญครับ ไลฟ์สดตอนเช้าๆ เวลาประมาณเกือบตี 5 แล้วแหละ ตอนนี้ นึ่งข้าวแต่เช้า เพราะว่ามื้อนี้มีวันจันทร์ภารกิจ ลงวัดลงวา ติดเวร <laughs> ติดเวรอยู่วัดอยู่วา ได้นึ่งข้าวแต่เช้า วันนี้วันจันทร์ เช้าวันจันทร์ที่ 8 ธันวา 2568 คราวเดียวก็ใกล้สิ้นปีแล้ว อายุก็ยังน้อยอยู่ ท่านผู้ชมเอ้ย น้อยไปอีก เหลือน้อยไปอีก <laughs> อายุ ท่านผู้ชม <laughs> โอ้ย ชีวิตคนเรา ก็โอเคครับ ขอบคุณมากๆ สำหรับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดของช่องบุญมา Channel ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ร่ำรวยเงินทอง อายุมั่นขวัญยืนเลยครับเด้อ โดยเฉพาะอายุมั่นขวัญยืน ผมก็ โอ้ ผมก็แยบแซมแล้วเว้ย <laughs> ท่านผู้ชมเว้ย อายุมั่นขวัญยืนนะครับเด้อ ร่ำรวยเงินทองเด้อ สิขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้แหละ เพราะว่าจะมีธุระไปทำอย่างอื่นนะครับ ที่จะถือโทรศัพท์ไปไม่ได้ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขมากๆ นะครับเด้อ บ๊ายบาย